รูปคู่มาแล้ววีเจจ๋าจัดซีนหวานอ้อนสามี การันตีขาเตียงยังปึก ก่อนหน้านี้ทำเอาเหล่าบรรดาขาเผือกส่องไอจีของจ๋าณัฐฐาวีรนุชจนตาเหลือกไปเลยค่ะ พอไม่เห็นสาวจ๋าลงรูปคู่สวีทหวานกับสามีตุ๊ธนานันท์มาพักใหญ่แล้ว เลยทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูเปลี่ยนไปหรือเปล่า จากนั้นสาวจ๋าก็ออกมาเปิดปากเคลียร์สยบข่าวเมาส์ว่าไม่เป็นความจริง ที่ไม่ลงรูปคู่เพราะอยากให้ในไอจีมีเรื่องราวไปในโทนเดียวกัน คือเรื่องของการออกกำลังกาย และไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ส่วนรูปคู่จะมาในเทศกาลสำคัญ หรือให้ฝ่ายชายเป็นคนลงแทน แต่ล่าสุดสาวจาก็ขออวดซีนหวานด้วยการโพสต์รูปคู่สามีลงอินสตาแกรมในวันคริสต์มาสอีฟพร้อมกับบอกว่า อ่ะ รูปคู่ ขอของขวัญหน่อย งานนี้ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลยค่ะ